เพศแล้วประเภทวัดที่เขาให้บริจาคซื้อกระดิ่งอย่างเงี้ยถวายกระดิ่งอย่างเงี้ยค่ะถวายแบบเทียนอะไรเงี้ยตามวัดบ้างไปอย่างเงี้ยเขาก็จะเนี่ยจุดเทียนให้พ่อให้แม่โชคชัยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นเทียนเป็นดอกบัวอย่างเงี้ยแต่เป็นอย่างนั้นเขาเรียกทำบุญไหมคะ
อืม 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 แต่ทำบุญเหมือนกันแหละ เขาไปซื้อเขาก็ได้เงินไปแล้วทำบุญ เราก็ไปให้เขาอ่ะใช่ไหมล่ะกุศโลบายของการหาเงินไง
ไม่ใช่ พอทำเข้าไปแล้วก็ ออกมาก็ออกแนวเครียดกันนิดนึงไงคะเพราะมันขึ้นไปมันเป็นวัดบนเขาไงคะตามทางก็ที่ทำบุญเยอะมากขึ้นลงมาจากเขาก็หมดตัวเลย <laughs> ลงมาแล้วก็งงๆได้บุญไหมเนี่ย
ก็จะไปทานกระดิ่งกับทานมาแขวนคอตัวเองเป็นงัวเป็นควายเนี่ยปุ้งบังปุ้งบังปุ้งบังเดินเนี่ย เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ย บางทีก็กังวลนะ ในการที่ชักจูงกันเข้าวัดเนี่ย ที่เดี๋ยวนี้เห็นไหม ไปทัวร์บุญ9วัดไปทัวร์บุญ7วัดในวันเดียวอะไรต่ออะไรเนี่ย นะ ทัวร์บุญก็มีผู้คนมากมายไก่กองไปเนี่ยโอ้ยทั้งชาวต่างประเทศทั้งชาวไทยต่ออะไรต่ออะไรไปเป็นทัวร์เลยพอไปก็ไม่มีอะไรหน่อยนะใส่บาตรพระประจำวันเกิดว่าจะทำอะไรก็มีเซียมซีมีอะไรต่ออะไรวันที่สุดคนไม่รู้เรื่องอะไรศาสนาพุทธมันมีเท่านี้เองเหรอ คือมาถึงก็มาเนี่ยใส่บาตรพระประจำบาตรประจำวันเกิดใช่ไหมประจำเดือนมั่งไปเซียมซีมั่งไปอะไรต่ออะไรไปเท่านี้เองเนี่ยในศาสนาพุทธเราเอ๊ะศาสนาพุทธเรามีคุณค่าเท่านี้เองเหรอเนี่ย
พระท่านคิดได้แค่นี้ค่ะกิจกรรม
เนี่ยเพราะฉะนั้นบอกว่ามันไม่ใช่ทำให้ศาสนาเราดีขึ้นเลยนะ เลยทำให้ศาสนาเราเสื่อมเพราะคนเราเนี่ยคนไม่รู้จักศาสนาเนี่ยคนต่างชาติใช่ไหมเอ๊ะ ศาสนาพุทธมีความสำคัญมีอยู่แค่นี้เองเหรอคือมาเนี่ยคือต้องล้วงกระเป๋าแหละล้วงกระเป๋าใส่นั้นไปเซียมซีไปอธิษฐานไอ้ไปเนี่ยนั่นอะไรต่ออะไรไปโอ้ไปตอนนั้นเองแล้วถ้าศาสนามีคุณค่าเท่านี้มันจะอยู่ได้หรือ เนี่ยนี่น่าคิดนะเพราะมันไม่มีอยู่ในหลักคำสอนเลยเนี่ยใช่ไหมล่ะ มันเหมือนกับไอ้ไปจี้ไปปล้นเขาเหมือนกับทำลายศาสนาที่อีก เพราะนั้นการจะทำให้เขาทำบุญเนี่ย มันก็เป็นของดีแต่มันเขาทำให้ถูกต้องมีเหตุมีผลในการทำเนี่ย
มันก็เหมือนเรื่องเช่าพระเครื่องอะเจ้าค่ะ
ก็นี่แหละ
เขาบอก
ทุกอย่างทุกวันนี้เรามองเห็นแล้วมันเป็นเรื่องเพี้ยนไปหมด ท่านยังบอกว่าศาสนาของเราเนี่ย ถ้าคนเข้าใจถึงศาสนาจริงๆนะ รู้จักศาสนาจริงๆเนี่ยพระไปไหนเนี่ยโอ้ยผ่านบ้านใครเดินเข้าบ้านใครโอ้มงคลที่สุดเลยใช่ไหม เป็นมงคลที่สุดเลยเพียงแต่เดินผ่านบ้านเราเราได้เห็นพระเนี่ยเราแล้วยกมือสาธุแล้วโอ้เป็นบุญเป็นบุญตามบุญใจของเราแล้ววันนี้โอ้เป็นโชคเป็นสิริมงคลต่อเราเราได้เห็น ผ้าเหลืองแล้วเราได้เห็น ลูกศิษย์ตถาคตลูกศิษย์พระพุทธเจ้าผ่านมาแล้วเป็นสิริมงคลหรือโอ้เขาเดินผ่านบ้านเราเดินผ่านฟุตบาทเราหรือโอ้มาเหยียบหน้าบ้านเรามาเหยียบบ้านเราโอ้เป็นมงคลที่สุดเลยไหมนี่ในสมัยก่อน พระที่ทรงศีลทรงธรรมเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพระเดินผ่านไปเฮ้ยมันจะมาลงห้ามาลงสิบแจกซองแจกอะไรเปล่าวะเลยเป็นพระกวนบ้านกวนเมืองไปเลยเห็นไหมล่ะมีแต่คนกลัวเฮ้ยพระจะมาเรียกอะไรอีกพระจะมาเอาอะไรอีกวะเฮ้ยเลยกลัวเลยเห็นไหมล่ะเนี่ยศาสนาเลยคุณค่าของผู้รักษาศาสนาเลยเปลี่ยนไปเลยเห็นไหม แทนที่เขาจะรู้สึกถึงความเป็นสิริมงคลเขากลับกลัว กลัวจะมาก่อกวนกระเป๋าเขาเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เพราะนั้นจึงบอกว่าโอ้มันอันนี้แหละอันนี้มันสำคัญที่ชาวพุทธเราจึงบอกว่า มันถ้าหาก ทุกคนไม่พากันศึกษาให้เข้าใจศาสนาพุทธแล้วก็พากันร่วมมือกันรักษา สิ่งใดที่ควรเราก็สนับสนุนสิ่งใดไม่ควรเราก็อย่าไปสนับสนุนหรือเราก็ควรจะช่วยกันดูแลรักษาอะไรที่เราพอจะต่อต้านได้พอที่แก้ไขได้เราก็ต้องช่วยกันแก้ไขเพราะมันเป็นหน้าที่ของเราหมดเลยพุทธบริษัทสี่ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของพระคนเราทุกวันนี้โดยส่วนมากแล้วจะมองว่าพระเป็นตัวศาสนา เพราะฉะนั้นเรื่องศาสนายกให้เป็นหน้าที่ของพระหมดเลยพอเห็นพระไม่ดีแหละเอาละศาสนาเสื่อมแล้วใช่ไหมล่ะมองเนี่ยพระเนี่ยเป็นตัวศาสนามันไม่ใช่นะ พระก็เป็นผู้ปฏิบัติศาสนาผู้หนึ่งผู้ปฏิบัติศาสนาก็มีอยู่สี่กลุ่มอ่ะ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาไอ้พวกเราไม่ใช่เหรออุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้นเราก็เป็นเจ้าของศาสนาเราก็ต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะดูแลรักษา ป้องกัน ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปมองแต่พระยกให้แต่พระได้ยังไงพระก็เป็นหมู่หนึ่งเหมือนกัน นะหมู่ผู้ปฏิบัติธรรมผู้หนึ่ง พระเสื่อมได้แต่ศาสนาเสื่อมไม่ได้โยมก็เหมือนกันแต่อุบาสกอุบาสิกาเสื่อมได้แต่ศาสนาเสื่อมไม่ได้ ตอนนี้เราก็มีส่วนหนึ่งที่เราจะพากันระมัดระวังหรือพากันรักษาหรือพากันสนับสนุนส่งเสริมไม่ให้พระหรือไม่ให้อุบาสกอุบาสิกาเสื่อมเสียก็ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่มันไม่ถูกต้องตามธรรมตามวินัยแล้วเราจะไปส่งเสริมสนับสนุนถ้าเราส่งเสริมสนับสนุนก็เท่า เราไปเพิ่มความเสียให้เขา แต่ถ้าหากเราไม่สนับสนุนในส่วนที่ไม่ถูกต้องเราสนับสนุนในสิ่งที่ถูกต้องแล้วไอ้ผู้ที่ไม่ถูกต้องต่อไปก็ค่อยๆหมดไปเองมันอยู่ไม่ได้หรอก
แต่ตอนนี้ผู้ที่ไม่ถูกต้องมันเกินครึ่งเจ้าค่ะ
ก็นี่แหละก็เพราะพวกเรา
ถอยหลังไม่ได้
มันสนับสนุนเกินครึ่งเหมือนกัน
แล้วก็ ไม่ใช่เจ้าค่ะก็มาบอกว่าเนี่ยมันกระพี้หุ้มแก่นมันก็ต้องมีถ้าไม่มีแล้วใครจะรู้จักศาสนามันก็เลยไปกันใหญ่
ถ้ากระพี้มันหนาขึ้นไปแก่นมันก็เกิดไม่รอดเหมือนกันแหละ
กระพี้หุ้มแก่นอยู่ตรงนี้
กระพี้ก็จริงแต่กระพี้ใหญ่มันหนาขึ้นไป ให้มันพอมีเนื้อที่ของแก่นบ้าง